อันนี้เรามาดู generation ที่สองนะครับ เมื่อกี้จากที่มันพังคาไม้เวลาที่มันล้มถล่มทลายลงไป ได้มีการปรับปรุงรุ่นใหม่เป็น prototype ที่สองครับ
ตีก็ได้สูงไปพี่สูงไป
โดยเอาเศษยางมาค้ำไว้เพื่อป้องกันการล้ม
ครับสามารถสามารถปรับมุมได้ครับเหมือน
สามารถปรับมุมได้ด้วยครับ โอ้โห ไม่ธรรมดาครับเนี่ย แล้วใช้งานได้จริงนะครับ ดูดู ทดสอบทดสอบ ทดสอบ เห็นไหมครับ เราสามารถตีกับไอ้โต๊ะญี่ปุ่นได้จริงๆ เออ ไม่ใช่ว่าตีไม่ได้นะครับ เห็นไหมท่าน เราสามารถตีกับโต๊ะญี่ปุ่นตัวนี้ได้จริงๆ อย่าเพิ่งขำ อย่าเพิ่งขำ มันใช้งานได้จริงๆนะครับท่าน basic ก็ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอ้ ไม่ต้องไปซื้อเครื่องยิงลูกยิงปิงปองเป็นหมื่นๆ ลงทุนที่โต๊ะญี่ปุ่นตัวละร้อยยี่สิบ บวกกับแผ่นยางกระจอกกระจอกก็สี่ห้าแผ่น
ไม่ยานเทียบนะพี่
เราก็สามารถตีได้แล้ว
เทนจี้สิบแปดครับ
โอ้ผู้
สิบแผ่นครับ
พูดคำบอกว่ามันไม่ใช่ยางธรรมดาครับเป็นยางเทนจี้ ที่
สิบแผ่นเลยนะครับเนี่ย
เทนจี้เขมรหรือเปล่าไม่รู้
มีลามีลาติดมาข้างหลังด้วย
เทนจี้พันปี
เห็นไหมครับตีได้จริงๆนะครับเนี่ยเห็นไหม โอ้โห ต้องมีการขัดควบคุมน้ำหนักของผู้ตีไปด้วย เห็นไหม ตีได้ตีได้
มันมันอยู่ที่การควบคุม
มันเยี่ยมมากเลยพระเจ้าจอร์จ เห็นไหม ไม่ธรรมดา อันนี้คือรุ่นปรับปรุงใหม่ละสุดยอดละใช้งานได้จริงครับ ใช้งานได้จริงครับใช้งานได้จริง
ใจพี่โตเดี๋ยว
มีตัวมีตัวล็อกมีตัวล็อก
โอ้โหหน่อย พี่ต้นสปอนเซอร์ครับออกงบประมาณ
เดี๋ยวต่อไปทำให้มันเลื่อนหรูอลังการกว่านี้ครับตอนนี้มันแค่ต้นฉบับเหมือนไอรอนเหมือน
พี่โตจะทำเขาจะเห็น
เออเหมือนเหมือนไอรอนแมนภาคแรกใช่ไหม มันต้องดูห่วยๆหน่อย
มันมันคือ prototype ที่
อ่าโอเคโอเค
Mark One Mark One
อ่ะจบแค่นี้ก่อน